ไฮไลท์ ดีเวลลอปเมนต์ จัดงาน Hi-Fi Design Award 2022 ขึ้น ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม ณ โกดังราชวงศ์เชียงใหม่ ซึ่งเป็นกิจกรรม CSR โครงการแรกของบริษัท ที่มุ่งหวังการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อปรับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเชียงใหม่ จากมลภาวะเป็นพิษ PM 2.5 ภายในงานมีพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการออกแบบอาคาร และการจัดแสดงผลงานของผู้ชนะการประกวดนวัตกรรมการออกแบบอาคาร เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในจังหวัดเชียงใหม่อย่างยั่งยืน ที่สะท้อนการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 รวมทั้งสิ้น 6 รางวัลมูลค่ากว่า 70,000 บาท นางสาวพีระยาวงศรานุชิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มการตลาดบริษัทไฮไลท์ ดีเวลลอปเมนต์จำกัด เปิดเผยว่าวัตถุประสงค์ของการจัดการในครั้งนี้ เนื่องจากบริษัทตระหนักถึงปัญหามลภาวะเป็นพิษ PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของคนเชียงใหม่ ไฮไลท์ ดีเวลลอปเมนต์ตั้งใจที่จะให้งานนี้เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่สนใจที่มีความถนัดในด้านการออกแบบได้ประชันฝีมือเป็นที่มาของงาน Hi-Fi Design Award 2022 ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมแข่งขันส่งผลงานเข้าประกวดมากกว่า 37 ผลงานจากทั่วประเทศ